สวัสดีครับ วันจันทร์ครับ รอบจัดส่งให้ลูกค้าพอดีเลยนะครับ วันนี้เราก็มาเช็คดูน้องหอยก่อนจัดส่งนะครับ หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะ ดูว่าแผล มีรอยแตกมีแผลไหมอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมเป็นรูเล็กๆตรงปลาย อย่างนี้ถ้าไปถึงมือลูกค้าไม่สามวันห้าวัน หรือสิบวันน้องก็อาจจะตายได้ เพราะฉะนั้น น้องหอย ที่มีแผลมีตำหนิ เราไม่ต้องส่งให้ลูกค้านะครับ ให้มันเกิดลูกอยู่กับเรานะครับผม อ่ะว่ากันไปนะครับ เช็คดู เขาเรียกว่า ซี คิว ก่อนส่งเนาะ เช็ค เช็คดูมีแผลก่อน ผมจะเช็คอย่างนี้นะ เช็คดูว่าให้มันครบกับปริมาณที่เราต้องจัดส่งให้ลูกค้านะฮะ วันนี้จัดส่งให้ลูกค้าสามท่านรวมแล้วเป็นสามสิบหกตัวนะครับ ก็จะมีรายได้เข้ามาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ ถือว่าจุนเจือเลี้ยงครอบครัวได้นะครับผม เราเพียงแค่ คิว ซี ให้ดี ตรวจให้ดี ทุกๆตัว นะครับ เดี๋ยวอันนี้เสร็จเราคัด ตอนนี้เขาเรียกว่าเราเรียกว่าคัดเนาะ รอบ รอบแรกเราจะจับมาก่อน แล้วก็มาคัดนะครับ พอคัดว่าไม่มีตำหนิ ถึงเสร็จคัดแล้วก็คือทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช็ด เช็ดให้แห้งโดยทิชชู่นะครับ สำคัญตรงก้นมันเนี่ยครับ อย่าให้มีรอยแตก หรือว่ามีรู อ่า อันนี้มีรูฮะนะฮะ ถึงจะน้ำหนักดีก็มีรูก็ไม่ต้องส่งให้ลูกค้านะครับ อ่า ไม่ต้องส่งให้ลูกค้า เอาวางไปเลย แล้วก็เอาตัวใหม่มาแทนนะครับ อ่า เอาตัวใหม่มาแทน โอ้ ตัวนี้ใหญ่มาก ดูด้วยตาเปล่าครับ ดูให้ชัวร์ๆ ถ้าจะให้ดีก็ คัดให้ลูกค้าทุกกล่อง ทุกครั้ง นะครับ เพื่อรักษาฐานลูกค้าของตัวเองนะครับ เราเน้นคุณภาพแล้วก็งานบริการ ของเราเป็นธนาคารกสิกรฮะ บริการทุกระดับประทับใจ นี่ ตรวจให้ดีกันทุกตัวครับ แล้วก็ อ่ะเช็คให้ไปเรื่อยๆครับ ท่านไหนสนใจก็ทักมาถามได้นะครับ วิธีการเลี้ยงอาหาร ระบบน้ำ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงในบ่อพลาสติก ในกระชังบก นะครับบ่อปูน อ่านี่เป็นเมือกเห็นไหมฮะอันนี้เป็นเมือกต้องเช็ดออกอยู่นะครับ เรา ตอนนี้คัดก่อน คัดดูว่ามีแผลไหมนะครับรอบแรกคัดเช็คดูว่ามีแผลไหม ถ้าไม่มี ก็โอเคต้องดูน้ำหนักด้วยนะฮะตัวไหนที่มีน้ำหนักเบาๆกดลงไปอย่างนี้เลยมันเวลาเรากดมันจะมันจะมีน้ำพุ่งออกมา ก็คือว่าหอยมีแผลก็ไม่ส่งให้ลูกค้านะครับ ถ้ากดแล้วน้ำออกมาทางหน้าไม่ออกมาทางแผลนี่ก็คือใช้ได้ นะครับ เช็คให้ลูกค้าทุกตัวครับ อ่าโอเคครับความยาวไม่เกินห้านาทีนะครับขอบคุณครับ ใส่เสร็จละสามสิบหกตัว ตัวก็ต้องดมด้วยนะครับถ้าน้ำหนักมันเบา ถ้ามีกลิ่นตุ่ๆนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ น้องเขาตุยละไปดาวหอยเรียบร้อยละ อ่า เรามานับกัน สอง นี่นะสองสี่หกแปดสิบสิบสองตัวสองสี่หกแปดสิบสิบสองตัว ขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ หยิบมาใส่ หยิบตัวใหญ่ๆตัวแข็งแรงแข็งแรงนี่เลย นี่ตัวใหญ่ๆแข็งแรงแข็งแรงนี่เลยนะครับ หยิบมาใส่เลยครับ